สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Truck Gun Club นะครับ ช่องที่จะให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ จะพามาดู รถ เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับ สิบล้อหล่อๆ สามร้อยหกสิบ นะครับ รู้จักกันดีในชื่อ เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับ หรือ Deca อันนี้ตัวถังก็จะเป็นลักษณะตัวถัง มีเนียมนะครับ โชว์เสา อย่างไรนะครับ นี่เลย เสาใหญ่นะครับ โชว์เสา เรียกว่าแต่ง เกือบสุดละนะครับ ถ้าดูจากของแต่งนี้ก็ มากมายพอสมควรนะครับ กระทะนี้เรียกว่าชุบกันหมดแล้วนะครับ ข้างบน นั่น แต่ลมนะครับ ข้างละสองตามสเต็ปเลย พร้อมกับกระจกโครเมียม ชุดขากระจกโครเมียม ซุ้มล้อ โอ้โห บอกว่าชุดใหญ่เลยก็ได้นะครับ เบ้าบันไดนะครับ ซุ้มล้อ แต่งครบเลย นะครับ บังฝุ่น ล้นๆมานิดนึงนะฮะบังฝุ่นนี่เป็นที่นิยมล้นๆกันมา อ่าข้างหน้า พลาดไม่ได้ครับสำหรับกระจังหน้านี้ต้อง จีก้า นี่ จีก้านี่มาจากไหนนะครับ บางท่านก็เอ๊ะทำไมต้องจีก้าจีก้าจีก้านี่คือรถที่อยู่ใน ผลิตขายในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในไทยจะเป็นเดก้า D E C A นะครับ เป็นเดก้าในไทย ญี่ปุ่นก็เป็นจิก้า หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ข้างหน้านี้ก็เต็มแล้วครับ ข้างหน้าขนาดนี้คือชุดเต็มแล้วฮะ ถ้าถามว่าอู่ไหนเดากันออกเลยนะครับ แน่นอนครับสอสมบัติ ชื่อนี้ที่คุณคุ้นเคย กาดถังลมนะครับสแตนเลส แน่นอนครับนี่เลยสอสมบัติ พร้อมเบอร์โทรนะครับ ชุบมาครบเลยนะครับ ล้อ นี่มีที่กันขโมยด้วยนะครับ ที่กันขโมย กันแบตเตอรี่นะครับ ไฟถอย อ่าเดี๋ยวเรามาดูกระจังหน้าจิก้ากันดีกว่าครับ หลายท่านก็จะเห็นอย่างเงี้ยแล้ววิธีการใช้หรือการเปิดอย่างไรนะครับ ลองมาเปิดกันดู เรามาเปิด กระจังหน้ากันดูครับ ตำแหน่งการเปิดกระจังหน้าของหน้าจิก้าที่แปลงมาแล้วนะครับ ก็ตำแหน่งเดิมตำแหน่งเดียวครับกับที่เปิดเดก้านะครับ ตรงนี้เลย งัดขึ้นมาฮะ นี่ ปลดล็อกแล้วนะครับ อื้อหือเบามาก อ่า ได้เป็นระบบโช้คอัพนะครับ นี่ ตัวนี้เลย ตำแหน่งข้างใน ล็อกเอาไว้นะครับ เป็นระบบโช้คอัพนะครับ ก็ผ่อนแรงได้ดีนะครับ ตำแหน่งล็อกก็ยังใช้เป็นจุดเดิมนะครับ จุดเดิมที่ติดมากับรถนะครับ จะสังเกตว่า หัวน็อตนี้ยังสีเดิมเลยนะครับ ไม่ได้ถูกแกะออก ก็จะแกะแค่ตัวนี้ครับ ตำแหน่งล็อก รู้สึกอันเดิมเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตำแหน่งล็อก แถวๆนี้นะฮะ ไม่แน่ใจฮะ หรือตรงนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่โอเคเขาย้ายแหละ ย้ายมาตำแหน่งเดิม แล้วก็ สังเกตไหมครับ ภายใน ตัว ปัดน้ำฝน น้ำปัดน้ำฝนหายไปครับ <laughs> ตรงนี้ถูกย้ายออกไปแล้วนะครับ ที่ใส่น้ำปัดน้ำฝน ตรงนี้หายไปแล้ว หายไปแล้วครับ ถูกย้ายไปแล้ว ไปอยู่ไหน อยู่นี่ครับ ด้านล่าง มาหลบอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะไม่งั้นปิดฝาไม่ได้ ก็ถูกย้ายออกมาแล้ว แต่ว่าตำแหน่งแอร์หรือว่ากองแอร์กองอากาศอยู่ที่เดิม เนาะ ตัวนี้จะทำให้การ maintenance อ่ะง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า จะสังเกตว่า ด้านหน้าเนี่ยจะถูก เปิดให้กว้างมาก เขาแปลงมาครับ คือ modify มาเนี่ยกว้างมาก การดูแลเรื่องของ ทำความสะอาดตัว inter intercooler ก็ดีนะครับ หรือการจะการมองเข้าไปทะลุถึงไอ้ตัวแผง หม้อน้ำก็ได้ จริงๆไม่ต้องไปแตะอะไรเขาหรอกครับ อันนี้เราก็แค่ใช้น้ำ ไม่ต้องแรงดันสูงนะครับ ฉีดๆล้างๆก็ได้ อินเตอร์คือตัวลดอุณหภูมิอากาศนะครับ ก่อนที่จะเข้าห้องเผาเผาไหม้เนี่ย ให้ลดลงเพิ่ม อากาศ ไอ ดี เนี่ยให้ทำให้เผาไหม้เนี่ยได้หมดจดมากยิ่งขึ้นเนาะ นี่ก็ลดอุณหภูมิตรงนั้น ก็เรียกว่าอินเตอร์คูลเลอร์ถ้าหม้อน้ำจะอยู่ด้านในนะครับ ก็ ทำให้ข้างด้านหน้าเนี่ยกว้างมากขึ้น ก็อาจจะเป็นจุดดีก็ได้ครับ เนาะ แต่แหมได้โช้คมาเลยนะ โช้คอัพมา โอเค ทุกอย่างก็ยังอยู่เหมือนเดิม เนาะอันนี้น้ำมันคลัตช์นะครับ ก็อยู่เหมือนเดิม สายลมเบรกก็อยู่ตำแหน่งเดิม อันนี้ก็ระบบรองรับ อันนี้มองง่ายขึ้นเลยนะครับ เป็นโช้คอัพกับคอยล์สปริงนะครับ คู่ด้านซ้ายด้านขวา คู่ตรงคนขับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนี้นี่ตรงคนนั่ง มีด้านหลังด้วย เพราะว่าตัว สามหกศูนย์ เนี่ยจะเป็นแบบ Full floating หรือ ระบบรองรับหัวเก๋งแบบลอยตัวนะครับ ก็จะทำงานคู่กันไม่มีถุงลมนะครับ เป็นโช้คอัพกับคอยล์สปริงทำงานคู่กัน อายุการใช้งานก็จะค่อนข้างนานมากเลย ครับ นี่ก็เป็นวิธีการเปิด หน้าจิก้าออกมานะครับ มีโช้คอัพมาด้วย เวลาปิดแล้วครับก็เหมือนเดิมง่ายๆครับ กดไปเลย ตำแหน่งล็อกเหมือนเดิม อ่า เข้าแล้วนี่คือแกล็บล็อกแล้วนะครับ แม่แต่ง หล่อทีเดียวเชียวเลย นะ ก็นั่นแหละครับ คุณผู้ชม เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ Giga หากมีข้อสงสัยนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง TRUCK GUN CLUB นะครับ และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามครับ เพจ Facebook ครับ รถบรรทุก อีซูซุ วันนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ